นโรดมเจนนา เจอแรงต้านหลังออกคลิปเรียกร้องสันติภาพ เจอชาวเน็ตจีนสวนกลับอย่างดุเดือด สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาทุกคนไปฟังความคิดเห็นของชาวจีน หลังนโรดมเจนนาออกมาพูดภาษาจีน เรียกร้องสันติภาพ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา ได้กลายเป็นที่จับตามองของประชาคมโลก และท่ามกลางความตึงเครียดนี้ นโรดมเจนนา สาวน้อยผู้มีเชื้อสายราชวงศ์กัมพูชา และได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งกัมพูชา ได้ออกมาปรากฏตัวในคลิปวิดีโอหลายภาษา เพื่อส่งสารขอความสงบสุข และวิงวอนให้ทุกฝ่ายยุติความรุนแรง ในคลิปดังกล่าว เจนนาได้กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า กัมพูชาไม่ต้องการสงคราม หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความเคารพและเศร้าโศก ต่อทหารชายหญิงของเรา ที่เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน เราเป็นประเทศเล็กๆ ที่เคยผ่านความยากลำบากจากการล้างเผ่าพันธุ์ เราไม่ต้องการย้อนกลับไปสู่นรกเดิมอีก สงครามไม่เคยมอบสิ่งใดให้เรา ไม่ใช่ดินแดน ไม่ใช่อำนาจ สิ่งเดียวที่เราได้คือความสูญเสีย แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเจตนาดีในการเรียกร้องสันติภาพ กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับกระแสตีกลับอย่างหนัก โดยเฉพาะจากชาวเน็ตจีนในแพลตฟอร์มเวยป๋อ ที่คลิปเวอร์ชั่นภาษาจีนของเธอกำลังถูกพูดถึงอย่างมาก ไม่ใช่ในทางเห็นใจ แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรง หลายความคิดเห็นระบุว่าคำพูดของเจนนาขัดแย้งกับข้อเท็จจริง โดยกล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน และกำลังใช้ภาพลักษณ์แห่งสันติภาพมาลบล้างความจริง ขณะที่บางความเห็นถึงขั้นตั้งข้อสงสัยถึงตัวตนของเธอในฐานะราชวงศ์ โดยมองว่าเธอไม่มีความกล้าพอที่จะปกป้องเกียรติของราชวงศ์ เธอไม่มีวันเป็นเจ้าหญิงที่แท้จริง เธอเธอมีสายเลือดของราชวงศ์สีหนุจริง ควรใช้โอกาสนี้ทวงคืนศักดิ์ศรี ไม่ใช่ออกมาแก้ต่างให้คนเลว หนึ่งในคอมเมนต์ยอดนิยมได้กล่าวไว้ ส่วนคนนี้ก็พูดแบบไม่เชื่อถือเธอเลยว่า พูดว่าสันติภาพ แต่พวกเธอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน พูดกลับหัวกลับหาง คนจีนไม่โง่หรอกนะ ขณะที่ชาวจีนท่านต่อมาเห็นต่างไปว่า เธอไม่ได้ทำหน้าที่ของเชื้อพระวงศ์แต่กำลังทำหน้าที่ของโฆษกให้ตระกูลฮุน ราชวงศ์สีหนุเคยยิ่งใหญ่ แต่ดูเธอตอนนี้สิ เหมือนโฆษกให้ตระกูลฮุนยังไงอย่างนั้น ชาวจีนคนต่อมาก็ไม่เชื่อว่าไทยจะทำแบบนั้นเหมือนกัน ได้เข้ามาตำหนิเธอตรงๆว่า ไทยเป็นประเทศสวยงาม ผู้คนมีมารยาท และไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่ม เธอกลับใส่ร้ายเขาแบบนี้ น่าอับอายจริงๆ เช่นเดียวกับชาวจีนคนนี้ที่เห็นด้วยและแนะนำให้เธออย่าแสดงละครให้มากนัก ถ้าเธอรักประเทศกัมพูชาจริง เธอควรบอกความจริง ไม่ใช่แสดงละครร้องไห้ในกล้อง ส่วนคอมเมนต์นี้ก็พูดตรงไปตรงมาว่า เจนนากำลังทำตัวเหมือนเป็นกระบอกเสียง ให้ฝ่ายการเมืองมากกว่าจะเป็นเจ้าหญิงของประชาชน เรียกตัวเองว่าเจ้าหญิง แต่พูดจาเหมือนนักการเมืองประชาสัมพันธ์แทนฮุนเซน คนเขาเห็นกันทั้งโลก ขณะที่ชาวจีนอีกคนก็ตั้งคำถามว่าคนที่ออกมาร้องไห้ต่อหน้ากล้องนั้น แท้จริงแล้วเสียสละอะไรให้แผ่นดินบ้าง คนที่เสียเลือดเนื้อจริงๆ คือทหารชายแดน ไม่ใช่คนที่แต่งหน้าร้องไห้ต่อหน้ากล้อง อีกความคิดเห็นหนึ่ง แสดงความรู้สึกหงุดหงิดต่อท่าทีของเจนนา ที่พยายามพูดถึงสันติภาพ แต่กลับไม่แตะต้องความจริงอีกด้าน การที่เธอพูดถึงสันติภาพไม่ได้ผิด แต่การพูดเพียงด้านเดียว โดยไม่พูดถึงการกระทำของกัมพูชา มันคือการบิดเบือน ต่อมาชาวจีนอีกคนที่ยกตัวอย่างประเทศไทยว่าเป็นแบบอย่างของการอดทน และไม่เห็นด้วยกับภาพที่เจนนาพยายามสร้างขึ้น เราชื่นชมไทยที่อดทนมาก ไม่เคยแสดงท่าทีหยาบคายเลย กลับกันเธอพูดเหมือนเขาเป็นฝ่ายรุกราน ส่วนคอมเมนต์นี้สะท้อนถึงความคาดหวังที่คนจีนมีต่อเชื้อพระวงศ์ ซึ่งในสายตาของเขาเจนนากลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เจนนา ถ้าเธอมีเลือดราชวงศ์จริง เธอควรยืนหยัดเพื่อลมหายใจสุดท้ายของสีหนุ ไม่ใช่เอาศักดิ์ศรีไปรับใช้นักการเมือง อีกคนหนึ่งก็แสดงความผิดหวังที่เคยชื่นชมเธอ แต่ตอนนี้มุมมองได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ฉันเคยชื่นชมเธอ แต่ตอนนี้เธอกำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือหมดแล้วในสายตาคนทั้งโลก ส่วนชาวจีนคนนี้ก็มองว่าแม้แต่ประชาชนของตัวเองยังไม่เชื่อเธอ แล้วชาวต่างชาติจะแปลความหมายคำพูดเธอไปในทางไหน คนกัมพูชาก็รู้ว่าเธอพูดเพื่อใคร คนจีนเรายิ่งดูออก เธอไม่ได้พูดเพื่อประชาชนเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งออกแนวประชดพร้อมกับแนะนำให้เธอ เปิดใจไปดูของจริงในประเทศไทยก่อนจะพูด ลองไปเที่ยวไทยสักครั้งก่อนพูดนะเจนนา แล้วจะรู้ว่าความสงบสุขจริงๆมันเป็นยังไง ในขณะที่บางคนก็จับสังเกตว่าคำพูดเรื่องสันติภาพของเจนนานั้น แท้จริงแล้วอาจเป็นการเลือกข้างที่ชัดเจน การเรียกร้องสันติภาพโดยไม่พูดถึงความจริง มันคือการเลือกข้างแบบปิดตา เธอเลือกแล้วว่าจะอยู่ฝั่งไหน คอมเมนต์นี้ไม่เพียงแต่ไม่เชื่อว่าเธอเป็นเจ้าหญิงเท่านั้น แต่ยังเห็นว่าเธอทิ้งหน้าที่ของสายเลือดที่ควรจะรักษา เธอไม่ได้เป็นเจ้าหญิงหรอก เธอเป็นเพียงคนธรรมดาที่ลืมหน้าที่ของเลือดในกาย อีกความคิดเห็นหนึ่งก็วิจารณ์แรงว่า การใช้คำว่าสันติภาพซ้ำไปซ้ำมา อาจเป็นเครื่องมือปิดบังความจริง โลกไม่ได้เกลียดกัมพูชา แต่โลกเกลียดคนที่ใช้คำว่าความสงบ เพื่อปิดบังความชั่ว ขณะเดียวกันก็มีบางคนที่มองว่าการหลั่งน้ำตาของเธอไม่มีความหมายใดเลย ถ้ามันไม่มีความกล้าในการพูดความจริง พวกเราต้องการความจริง ไม่ใช่น้ำตาเจือจางของคนที่ไม่กล้าพูดความผิดของพวกตัวเอง ความคิดเห็นต่อมาก็ท้าทายให้เจนนาแสดงความกล้าหาญโดยการเปิดเผยว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อน หากเธอเชื่อในสิ่งที่พูดจริง ถ้าเธอกล้าหาญจริง เธอควรพูดว่าใครเป็นฝ่ายยิงก่อน ไม่ใช่แค่บอกว่าเรารักสันติภาพ มันฟังดูกลวง คอมเมนต์ต่อมาก็เน้นไปที่การเตือนว่า สันติภาพที่ไม่มีความยุติธรรมร่วมด้วย มักเป็นเครื่องมือทางการเมือง สันติภาพต้องมาคู่กับความยุติธรรม ไม่ใช่พูดเอาดีเข้าตัว แล้วป้ายสีประเทศเพื่อนบ้าน ชาวเน็ตคนนี้แสดงความเห็นในเชิงสรุปว่า เจนนาในวันนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แต่กลายเป็นเบี้ยตัวหนึ่งของฝ่ายอำนาจ เธออาจจะเคยเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของกัมพูชา แต่วันนี้เธอกลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มอำนาจเก่า และสุดท้าย คอมเมนต์นี้ก็เตือนเธอว่า การพูดเพียงเพื่อให้ดูดี ไม่สามารถลบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสนามจริงได้ อย่าคิดว่าคนจีนเชื่อทุกคำพูดสวยหรูของเธอ ค่ะสำหรับนโรดม เจนนานั้น ได้รับการเรียกขานว่าเป็นเจ้าหญิงน้อยของกัมพูชา เนื่องจากเป็นพระธิดาในพระองค์เจ้านโรดมบุปผารี และเป็นพระปนัดดา หรือเหลน ในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ อดีตกษัตริย์กัมพูชา อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติ เธอถูกประชาชนและสื่อมวลชนหลายสำนัก เรียกขานว่าเป็นเจ้าหญิง แต่ในแง่ของลำดับอย่างเป็นทางการ มีข้อถกเถียงและข้อมูลที่ไม่ชัดเจนนัก โดยมีบางแหล่งข้อมูลระบุว่า อาจยังไม่มีการประกาศสถาปนาอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม ด้วยเชื้อสายและสถานะทางสังคม ทำให้เธอยังคงได้รับการยอมรับ และเคารพในฐานะหนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์กัมพูชา นอกจากสถานะทางราชวงศ์แล้ว เธอยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดง นักร้อง นางแบบและอินฟลูเอนเซอร์ ซึ่งมีความสามารถหลากหลายและเป็นที่รักของประชาชน ทั้งในกัมพูชาและต่างประเทศ และจะเห็นว่าเสียงตอบรับของชาวจีนในครั้งนี้ทำให้เรามองได้ว่าความพยายามของนโรดม เจนนาในการแสดงออกถึงความปรารถนาดี กลับกลายเป็นการทำให้คนอื่นเห็นมุมที่ต่างออกไป และจุดชนวนความไม่พอใจขึ้น ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาเชื่อในหลักฐานที่ประจักษ์มากกว่าคำพูดลอยๆของฝั่งกัมพูชา รวมถึงยังมองว่านโรดม เจนนาที่มีเชื้อสายราชวงศ์ควรออกมาปกป้องราชวงศ์มากกว่าตระกูลฮุน และจะให้ดีควรฉวยจังหวะนี้กอบกู้ราชวงศ์ขึ้นมาจะดีกว่าค่ะ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์เพื่อให้ YouTube นำส่งคลิปของเราเพิ่มมากขึ้น รวมถึงกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ